เชื่อมต่อ Hardware Wallet แบบไหนดีที่สุดนะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบนะครับ อย่างแรกก็คือใช้สายนะครับ อันนี้เรียบง่ายปลอดภัยที่สุด แค่ว่ามันต้องพกพาสายเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือใช้บลูทูธ อันนี้ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับ แต่ว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการที่มันปล่อยสัญญาณให้คนข้างๆเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ได้ นี่เราก็ต้อง pairing กันดีๆนะครับ แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นลักษณะของ NFC อันนี้จะเน้นสะดวกในการพกพา เพราะมันใช้ไซส์ประมาณบัตรเครดิตแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เวลาใช้ก็คือแตะกับโทรศัพท์มือถือนะครับส่วนสุดท้ายเป็น QR code แบบนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ มันจะใช้ QR code สแกนกันไปมาตัว private key เราเนี่ยเก็บออฟไลน์นะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แต่ว่าสำหรับมือใหม่ก็อาจจะยากในตอนแรกนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ชินแล้วตัวนี้ก็เป็นวิธีที่ ง่ายสะดวกปลอดภัย